จบไปแล้วมีพรรครัฐบาลแล้วจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือรัฐบาลแลนสไลด์อะไรก็แล้วแต่มีรัฐบาลมาแล้ว ถ้ารัฐบาลพรรคเดียวแลนสไลด์นั่นก็นโยบายของพรรคนั้นเดียวๆเลยชนะขาด แต่ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะต่อสู้กันยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหลักจะเป็นนโยบายหลักค่ะ นโยบายหลักเขาก็จะเอานโยบายของเขามาวางบนโต๊ะนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลวางบนโต๊ะตามแต่สัดส่วนของสสที่ร่วมรัฐบาลว่าจะเอานโยบายของแต่ละพรรคมาแค่ไหน สวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกการเคาะใจเคาะจอนะคะ มีคำถามถามได้นะคะมีคำถามถามได้วันนี้อาจารย์จะมาพูดจากประสบการณ์จริงของการทำงานในการเมืองและการทำงานกับประสานงานเรื่องงบประมาณแผ่นดินมาตลอดที่อาจารย์ทำเรื่องนี้มา มาพูดให้ฟัง จากท่านเป็นเจ้าของภาษีเงินภาษีของท่านเขาจะไปใช้อย่างไรวันนี้อาจารย์จะมาอธิบายให้ท่านเห็นภาพเลย จากเงินไม่กี่ท่านบางทีเสียเป็นร้อยบาทบางบางท่านเสียสองร้อยสามร้อยหรือบางท่านเสียเป็นพันหรือบางท่านเสียเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยอาจารย์จะมาอธิบายว่าจากเงินภาษีของท่านเนี่ยรัฐบาลเขาจะไปใช้ยังไงเพราะว่าท่านคือเจ้าของเงินท่านกำลังจะเลือกคนไปใช้เงิน พูดกันง่ายๆวันที่สิบสี่พฤษภาเนี่ยท่านจะต้องเลือกคนไปใช้เงิน เลือกคนจากไหนอะเลือกคนจากพรรคอะนโยบายท่านดูนโยบายเป็นหลักแล้วนโยบายนั้นจับต้องได้จริงเป็นไปได้จริง และต้องเป็นพรรครัฐบาลเท่านั้นถึงจะถึงจะเป็นไปตามที่ท่านต้องการ ไม่ว่าท่านจะเลือกใครก็แล้วแต่ให้นึกถึงว่าพรรคนั้นจะต้องเป็นพรรครัฐบาลเท่านั้นถ้าพรรคฝ่ายค้านไม่ได้ค่ะนโยบายอันนั้นล่มทำไม่ได้ เพราะว่ารัฐบาลเขาคงไม่เอาพรรคของนโยบายของพรรคฝ่ายค้านมาทำ ชัดเจนนะชัดเจนนะไปต่อค่ะตั้งรัฐบาลได้ละนายกโปรดเกล้าแล้วแถลงนโยบายต่อรัฐสภาต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนนะ รัฐสภาต้องเห็นชอบนโยบายก่อนนะนายกต้องโปรดเกล้าก่อนนะหลังจากนั้นก็จะมามอบรัฐมนตรีและพรรคร่วมรัฐบาลก็จะพยายามดิ้นรน ให้อยู่กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับนโยบายตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์พูดถึงรัฐบาลเก่านะรัฐบาลที่รักษาการอยู่ตอนนี้สมมุติพรรคหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะผลักดันนโยบาย พรรคหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะผลักดันนโยบายอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะเขาบอกว่าอาจารย์ไม่ได้โฆษณาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าไม่นะคะไม่ สินค้าตัวต่อไปนะคะใหม่ที่อาจารย์ใช้อยู่นี่นะคะก็ช้อปปิ้งได้เลยนะคะเขาบอกว่าอาจารย์ไม่ได้โฆษณาอีกแล้วช้อปปิ้งนะให้อาจารย์หน่อยนะคะช้อปปิ้งให้อาจารย์หน่อยนะคะขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกการเคาะใจเคาะจอเก้าแชร์ขอแชร์คนละแชร์นะคะอาจารย์ขอแชร์คนละแชร์นะขอฟังเพลินเลยใช่ไหม อาจารย์ขอทุกท่านนะคะแชร์คนละแชร์ให้อาจารย์หน่อยค่ะแชร์คนละแชร์ให้อาจารย์หน่อยค่ะฟังเพลินฟังเพลินเคาะใจเคาะจอเพลินใช่ไหมสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องนะ ฝากแชร์คนละแชร์ค่ะ รบกวนแชร์คนละแชร์ไปสักยี่สิบแชร์ได้ไหมคะเพราะว่า ฟังเพลินเก้าแชร์เอง <laughs> อาจารย์ก็พูดเพลิน เชิญเชิญไประยะระยะนะคะแล้วนึกขึ้นได้ก็แชร์ให้อาจารย์หน่อยนะแชร์คนละแชร์สองแชร์ช้อปปิ้งให้อาจารย์ด้วยนะคะเพราะว่าเขาขึ้นมาว่า เขาขึ้นมาเมื่อสักครู่ว่าผู้จัดไม่ได้โปรโมทเอาว่าโปรโมทแล้วนะคะก็เข้าไปด้วยนะคะเข้าไปดูหน่อย เวลาเขาขึ้นมาเตือนอาจารย์ก็ต้องบอกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องช้อปปิ้งให้อาจารย์ได้นะคะช้อปปิ้งได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องนะ อ้าวซื้อกระดาษซื้อทิชชูตามอาจารย์ด้วยเอาไว้ ใช่ใช่ ใช่ใช่คุณคุณขวัญจัดจัดชุดสังฆทานนะ ถ้าใครจัดชุดสังฆทานอาจารย์ฝากด้วยนะเนี่ยเนี่ยฝากทิชชูเปียกกับทิชชูแห้งทิชชูแห้งนี่มีประโยชน์ต่อพระนะเวลาพระท่านไปเอ่อเดินทางอะทิชชูเปียกกับทิชชูแห้งนะดูจากในในตะกร้าอาจารย์ได้ค่ะ ใครที่จัดชุดสังฆทานนะ ร้านต่างๆ ก็เนี่ยค่ะของที่ใช้ประจำ ของที่ใช้ประจำประจำวันนะบางทีพระท่าน พระท่านต้องใช้นะคะก็ใส่เข้าไปได้นะเมื่อเช้าอาจารย์ก็ใส่ค่ะทิชชูเปียกเมื่อเช้าอาจารย์ถวายถวายพระไป ก็ใส่ทิชชูเปียกเหมือนกันเพราะว่านึกถึงว่า สิ่งที่เราจะใช้ค่ะ apply เพราะว่าพระท่านก็ต้องใช้เหมือนกัน สวัสดีค่ะสวัสดีเราพร้อมขอบคุณคุณขวัญมากนะคะขอบคุณขอบคุณมากก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะขอบคุณมากนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านขอบคุณ ห้าจุดห้าเค นะจะถึงจะถึง ยี่สิบเค ไหม ขอบคุณสิบสามดอกนะคะขอบคุณที่ช้อปปิ้งนะคะขอบคุณทุกท่านสวัสดีนอกห้องสวัสดีในห้องนะ ไปต่อสนุกไหมเรียนกับอาจารย์สนุกไหม นี่เล่าจากประสบการณ์จริง ทำแผนมาอาจารย์จบนโยบายและแผนปริญญาโทมาเพราะฉะนั้นงานงานที่อาจารย์ทำก็จะเป็นนโยบายและแผนก็ต้องไป defend งบประมาณที่รัฐบาลที่ที่รัฐสภาไปกับเจ้านายและให้ข้อมูลเจ้านายไปต้องไป defend ที่สำนักงบประมาณเดี๋ยวอาจารย์จะบอกค่ะช่องทางการใช้เงิน เมื่อรัฐบาลบริหารประเทศเขาก็จะบริหารกระทรวงต่างๆพรรคต่างๆก็จะพยายามไปอยู่ที่กระทรวงที่จะผลักดันให้นโยบายตัวเองสำเร็จยกตัวอย่างเช่นสมมติเป็นพรรครัฐบาลหลักนะเป็นพรรคเป็นพรรคหลักในการตั้งรัฐบาลเป็นพรรคแม่เนี่ยเป็นพรรคหลักมีพรรคร่วมสัก สี่ห้าพรรคพรรคหลักๆที่เป็นพรรคเขาจะเอากระทรวงหลักค่ะ กระทรวงที่จะผลักดันนโยบายของเขาให้สำเร็จเพราะว่าเขาเขาต้องมีเจ้ารัฐมนตรีต้องมีรองนายกกำกับ ให้มันครบวงจรแบบนั้นค่ะต้องให้ต้องให้แบบต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำค่ะนโยบายถึงจะสำเร็จยกตัวอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างให้เห็นนะ พรรคการเมืองหนึ่งที่เขาบอกว่าเขามีนโยบายว่าจะปลดล็อกพืชเสร็จพืชพืชตัวหนึ่งที่เป็นยาเสพติดให้เป็นพืชเศรษฐกิจและตอนนี้เขาเขาทำสำเร็จทำสำเร็จในระดับกระทรวง เขาก็ต้องมีรองนายกที่กำกับกระทรวงนั้นใช่ไหมรองนายกดูแลกระทรวงนั้นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับพืชพืชตัวนั้นน่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะออกกฎกระทรวงออกมาเพราะมันอยู่ในอำนาจของเขาทำได้ไงแต่ตอนนี้นโยบายเกี่ยวกับพืชตัวนั้นน่ะที่จะปลดล็อกออกไปจากยาเสพติดอ่ะมันติดที่สภา แต่เขาก็สามารถจะพูดได้ว่าเขาผลักดันแล้วปลดล็อกแล้วสามารถใช้ในระดับหนึ่งแล้วหาเสียงได้ไงอันนี้คือช่องทางที่เขาจะผลักดันนโยบายของเขาให้สำเร็จแต่เขาต้องมีอำนาจในการต่อรอง เขาต้องมีอำนาจในการต่อรองที่จะขอกระทรวงนั้น ที่กระทรวงที่จะผลักดันให้นโยบายเขาสำเร็จ แล้วเขาได้หาเสียงได้ไง เพราะฉะนั้นตอนนี้มีทั้งคนแอนตี้มีทั้งคนสนับสนุนเพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวอย่างพรรคพรรคหลักก็เช่นเดียวกันค่ะเขาก็ต้องเลือกกระทรวงตกลงกันนะตอนนี้แต่พรรคเล็กๆนี่จะการอำนาจต่อรองจะน้อยหน่อยพรรคที่อำนาจต่อรองสูงๆคือพรรคที่พอรวมเข้าไปแล้วมันทำให้ได้ชนะเป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลอันนั้นอำนาจในการต่อรองจะสูงเห็นไหมการเมืองเป็นเรื่องผลประโยชน์และการต่อรอง ทำไมเหตุผลที่อาจารย์บอกว่าการเมืองเป็นเรื่องผลประโยชน์และการต่อรองครอบครัวบางคนบางครอบครัวเป็นทั้งอบตอบจเป็นทั้งสสเป็นทั้งสวเลย เพราะว่ามันเรื่องผลประโยชน์ไง ตอนที่เขาเข้ามาเป็นนักการเมืองนะปลดล็อกค่ะปลดล็อกทุกอย่างเป็นอิสระทางด้านธุรกิจไม่มีธุรกิจมีไม่ได้แต่เขาก็ต้องมีธุรกิจในเครือที่เขาบริหารจัดการได้ที่เขาสามารถกำกับได้ที่เขาสามารถ ชี้นำได้ แล้วเวลาเขาเข้ามาบริหารประเทศปุ๊บไม่ว่าจะเป็นกระทรวงใดก็แล้วแต่เขาก็จะตั้งคนของเขามาเป็นบอร์ดต่างๆบอร์ดเก่าๆเนี่ยปลดหมด เพราะอะไรเพราะบอร์ดมันสำคัญในการตัดสินใจของกรมนั้นๆ ของของหน่วยงานที่เขากำกับบอร์ดเก่านี่โละหมดเลยค่ะ ทำไมอาจารย์รู้ล่ะ ก็มันเป็นระบบแบบนี้จริงๆสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้อง อาจารย์เคยทำงานกับทีมการเมืองอย่างต่อเนื่อง พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะตั้งคนของเขาไปละกรรมการนู่นกรรมการนี่บอร์ดนู้นบอร์ดนี้บอร์ดนั้นและกรรมการของเขาก็จะมีเครือข่ายบริษัทในเครืออะไรก็แล้วแต่มาประมูลมายื่นซองอะไรต่ออะไรมันก็เป็นเขาเรียกว่า conflict of interest ประโยชน์ตามน้ำกันไป ประโยชน์ทับซ้อนกันไปซึ่งอาจารย์ก็จะสอนในอีก เวลาอาจารย์จะสอนเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับ การพิจารณางบประมาณต่างๆนั้นหลักการถ้าเกิดนโยบายผ่านแล้วกำกับกระทรวงทบวงกรมใช่ไหมทีนี้จะทำแผนละแผนบริหารราชการแผ่นดินงบประมาณรายจ่ายรัฐบาลชุดใหม่จะใช้เงินอย่างไรเขาจะเป็นร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีขั้นตอนต่อไปเขาจะกระทรวงทบวงกรมต่างๆจะต้องทำแผนงานโครงการให้สอดคล้อง